เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผมนะครับผมน้ำนะ และก็ ฝากกดติดตามช่องรองผมด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคนะ ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับคือช่องใหม่นะครับช่องรองนะครับและก็ช่องหลักด้วยนะครับฝากด้วยกันนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับ ตอนนี้มีรถแต่งเท่ๆนะครับข้อมูลนะครับ คุณผู้ชมนะผมข้อมูลใหม่เยอะๆเลยนะขอบคุณนะครับผม อย่าว่ากันนะครับ ดูครับอย่างเท่เสียงอย่างลั่นเลยคุณผู้ชมนะ คลิปสอนแต่งไฟล์ผมสอนไปแล้วนะคุณผู้ชมนะก็ไปดูได้นะครับ โอเค นี่ครับ มีสนามเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวขอแบนตรงนี้ก่อนเฟี้ยวจัดนะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวละครเอ้ยผมลืมบอกสูตรนะต่อไปนี้ผมก็จะบอกสูตรคุณผู้ชมทุกคลิปรายกันนะครับ โอเคไหม ถ้าคลิปไหนผมไม่มีเสียงอะผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไง แต่ถ้าคลิปไหนที่ผมอัดแล้วมีเสียงก็จะบอกทุกคลิปนะโอเค แล้วเราจะลงมานะครับก็อันที่สองนะครับคือตัวเราคือเสกรถนะ อันนี้นะครับ คือ ปรับเวลานะครับผมก็คือนับเลยนะครับจาก อันแรกนะก็คือมันอยู่อันที่6นะครับในก้อนที่7คือตัวละครนะครับ ตัวละครอย่างเยอะอ่ะคุณผู้ชมว่าไหม ดูดิ เยอะจ้านะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาดูตัวนี้คือวาร์ปนะ เฟี้ยวๆกันไปนะครับ ดูรถอย่างเฟี้ยวนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าผมแบบเอามาแล้ว มันมีใครไม่พอใจนะก็ขออภัยด้วย ก็ sorry baby นะครับโอเค สนามน่าอยู่ตรงนี้ปะเราอยู่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าที่จริงมันมีสนามเยอะนะเว้ย นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองขับดูว่าชิวๆไปนะครับตอนนี้ผมแค่ว่ามันดูสนามไม่ใช่เนาะ ผมไม่ได้ว่าผมจะมาขับสนามเลยเดี๋ยวขับกลับไปกลับมานะรอบนึง เสียงลั่นจริงเว้ยคุณผู้ชม ต้องลองครับใครไม่ลองไม่รู้นะเว้ย นะครับ อุ้ย รถแรงแพงแพงได้ไง หาไปนะ เอ๊ะแล้วมันต่ำกว่าอะไรนักหนา เพียววะ เสียงดังไม่ได้ไม่ชมขออภัยด้วยก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ ดึกตื่นเที่ยงคืนแล้วเว้ย เดี๋ยวจังเฟี้ยว เดี๋ยวขับไปแล้วขับไปข้างนอกนะเพราะว่ามัน จะได้มีแบบ เท่ๆเฟี้ยวๆอะไรอย่างงี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปลองหน้า นอกกันดีกว่า ก็มีผู้ชมนะแล้วก็แข่งสนามเลยนะ ถ้าใครอยากแข่งกับบอทก็นี่มีสนามเลยปะ จัดเลยนะครับ แต่ผมจะออกมาเลย เย้หนึ่งเฟียว รถสีเขียวมีทั้งหมด5คันนะ มีรถใหญ่ด้วยคุณผู้ชมไปหาเลือกเล่นเลยนะครับ รถใหญ่ผม เข้าไปรถบัสดีกว่า เย้หนึ่งเฟียวอุ้ย เข้าไว้ก่อน เฟียวจัด รถไล่นะคุณผู้ชมนะ พูดทำไปเล่นไป สอนแต่งไฟสอนแล้วนะคุณผู้ชมนำไปดูได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วย ไว้เจอกันครับ ไม่ขอกดแชร์ก็ได้ขอแค่กดติดตามช่องผมก็พอแล้ว ไว้เจอกันครับไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆเร็วๆเว้ย